ความเสี่ยงเลี่ยงได้โดยกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ คุณผู้ชมครับ ถ้าบ้านของคุณเกิดเชื้อรา จะมีวิธีทำความสะอาดเชื้อราได้อย่างไร ไปชมเรื่องนี้กันครับ
พี่สมชาย
อุ๊ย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 ระวังผึ้งนะจ๊ะพิงกี้
พึ่งอะไรหรอ
เพิ่งรู้ว่ารักเธอ
ว้า พ่อรูปหล่อ
อยากจะขี้เหร่อยากจะขี้เหร่ มาซื้ออะไรจ๊ะน้องพิงกี้
อ๋อเชื้อรามันขึ้นบ้านน่ะตั้งแต่น้ำท่วมบ้านนะ
ฮะ
รายังไม่หายเลยมีอะไรกำจัดเชื้อราได้บ้างไหม
เชื้อราขึ้นที่บ้านพิงกี้
ใช่ใช่
ขึ้นตรงไหนบ้างจ๊ะ
ขึ้นที่ฟูก
เอาฟูกไปตากแดด
ขึ้นที่โซฟา
เอาโซฟาไปตากแดด
ขึ้นที่เตียงอ่ะ
เอาเตียงไปตากแดด
ขึ้นที่บ้านด้วย
เอาบ้านไปตากแดด เอางี้ละกัน เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เนี่ยโทรหานายฮ้อยเพื่อขอคำปรึกษาดีไหมจ๊ะ
ดีดีดีโทรเลยโทรเลย
สวัสดีครับนายฮ้อย ถ้าลาขึ้นที่บ้านเราจะเป็นจะทำไงดีบ้างครับ
อ๋อ เชื้อราเหรอกำจัดได้ แต่ไอคนที่จะเข้าไปทำความสะอาดเนี่ยนะจะต้องแต่งตัวให้มิดชิดเพื่อความปลอดภัย และในระหว่างที่ทำความสะอาดเนี่ยจะต้องเปิดประตูเปิดหน้าต่างแล้วก็เปิดผ้าม่านเอาไว้เพื่ออากาศถ่ายเทได้สะดวกและแสงแดดส่องเข้าทั่วถึง และที่สำคัญอย่าลืม ห้ามเปิดแอร์ห้ามเปิดพัดลมในระหว่างทำความสะอาด เพราะจะทำให้สปอร์ของเชื้อราเนี่ยฟุ้งกระจาย เข้าใจไหม
เข้าใจแล้วครับขอบคุณมากครับนายฮ้อย
คุณผู้ชมครับ ถ้าหากพบเชื้อราในบ้าน ควรทำความสะอาดดังนี้ครับ หนึ่ง สำหรับเฟอร์นิเจอร์ประเภทไม้ พลาสติก หรือหนัง ให้ใช้ผงฟูละลายน้ำเช็ด หรือใช้แอลกอฮอล์เช็ดคราบเชื้อราออก นำไปผึ่งให้แห้ง ห้ามตากแดด เพราะอาจทำให้ไม้หรือพลาสติก เปลี่ยนรูปร่างได้ สอง ถ้าเป็นพื้นกระเบื้อง ใช้แอลกอฮอล์เช็ดคราบเชื้อรา ทิ้งไว้ สิบห้าถึงสามสิบ นาที แล้วจึงเช็ดออกด้วยน้ำ สาม ส่วนเฟอร์นิเจอร์ที่มีผ้าเป็นส่วนประกอบ เช่น พรม ผ้าม่าน เสื้อผ้า หากพบเชื้อรา ให้ตัดใจทิ้ง สี่ หลังจากทำความสะอาดผ่านไป สองถึงสาม วัน ให้สังเกตว่าเฟอร์นิเจอร์มีเชื้อราอีกหรือไม่ หากมี แสดงว่าเฟอร์นิเจอร์ดังกล่าวยังไม่แห้งดีพอ ให้ทำความสะอาดซ้ำ ถ้ายังพบเชื้อราอีก อาจจะต้องตรวจสอบระบบระบายอากาศภายในบ้าน ทีนี้ก็เข้าใจแล้วใช่ไหมล่ะครับ
อ๋อ
อ๋อเข้าใจแล้ว
เข้าใจแล้ว ขอบคุณนะจ๊ะที่พี่สมชายหาคำตอบให้ฉันน่ะ
ไม่ไปเลยหรอกจ้า สวยๆอย่างพิงกี้เนี่ย พี่คิดสามบาทค่าโทรศัพท์แล้วกัน
สนับสนุนโดยกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์กระทรวงสาธารณสุข